เฮ้ยเออ สวัสดีครับคนคุณนะครับวันนี้จะมาแนะนำเกม FAKE SIGNALS ครับ เป็นเกม Action อะไรเงี้ยครับแบบว่าเรียกว่าเป็นแบบจอห์นวิกอะไรอย่างงี้เนาะเออ ก็ตัวเกมเป็น ตัว demo เนาะอยู่ใน Steam ตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงเราเล่นแต่คุณนะครับ แล้วก็จะมาเล่นเกม demo กัน เล่นไปแล้วก็ทิ้งขว้างนะครับ แล้วก็รอมันออกอะไรอย่างงี้เนาะ อ่าฮะแล้วก็มีศัตรูต่างๆมากมายนะครับ <coughs> ก็จะหนวกหูนิดนึง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เฮ้ยตื่นขึ้นมาได้แล้วเอ่อนายกำลังโอเคอยู่หรือเปล่า กี่ครั้งแล้วเนี่ยที่ฉันต้องปลุกนายขึ้นมานะครับ นี่มันคือครั้งที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เข้าไปแล้ว แต่ยังไงก็เถอะ เรามีเวลาไม่มาก เร็วเข้า เอ่อถ้านายได้ยินก็ ลืมตาขึ้นมา แต่ไหมครับ เย็ดนะครับ อ่าฉันว่านายตื่นแล้วอ่ะจำชื่อตัวเองได้ไหมนะครับ ผมคือจอห์น จอห์น จอห์นแว็กครับ จอห์นแว็กจอห์น ไม่จอห์นวิกอะจอห์นแว็ก โอเค จอห์นแว็ก อืม ก็ยังดีนะที่นายจำชื่อตัวเองได้เนี่ยนะ ก็หวังว่านี่จะ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ต้องมาแนะนำตัวกันแบบนี้ โอเค ฉันเบื่อกับมันเต็มทีแล้ว ก็เหมือนเดิมนะ เรียกฉันว่า Luxury King ก็เหมือนที่เคยเรียกนั่นแหละ ไม่เรียกได้ไหมแบบ There is no king ครับแต่นี้มันไม่มีพระราชานะกด no ได้ไหม อ่าสองพันห้าร้อยเจ็ดอ๋อ สวัสดีนี่คือครั้งที่หนึ่งพันเข้าไปแล้ว ก็จะไม่มีร้านมากอาจตอบอะไรบ้างได้ก็ได้ก็ได้ ต้องเปลี่ยนต้องพิมพ์ชื่อใหม่ด้วยนะครับ อ่า ไม่น่านะครับ ไม่น่าเล่น ผมคือจอห์นเวก อะไรเดียวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเขาชื่อ Luxury King เนาะแบบว่า จอห์นแว็ก The Boba Man จัดไปครับ ตัว B นะครับ Master of Cute Dog อ่ามาเจ้านายของหมาที่นี่น่ารักนะครับ แล้วก็ อ่า ชื่อยาวจัดเลยครับ เขียนถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับตามมาแล้วกันนะ จอห์นแว็ก อืม The Boba Man Master of Cute Dog Owner of Pointy Pencil แล้วก็นั่นแหละครับ Luxury King ได้ ผมจะเรียกคุณว่า Luxury King ก็ได้ มันอุตส่าห์เรียกชื่อเราซะยาวเลยนะฮะ อ่า นี้คือ ก็ นายจำชื่อตัวเองได้แล้วในตอนนี้ แต่ว่า อีกสักพักก็คงจำได้ว่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวที่สูญเสียไปประมาณนั้นใช่ไหมนะ แต่ว่าช่างมันก่อน ก็มี information update blah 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 โอเคครับ ตอนนี้ก็ไปได้เลยกับแบบจัดไปครับ อ่า นี่ก็คือแบบ tutorial mode เนาะ เฮ้ยซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับ ก็กระโดด อ่า double jump ด้วยนะครับ double jump double jump อ่า นี่คือศัตรูเนาะ แบบว่าตัวมันก็ อืม แปลกๆครับ เหมือนฆาตกรอะไรเงี้ย ใส่หน้ากากอะไรนะ Melee Attack ทีเดียวไม่ได้นะต้องต้องจิ้มรัวๆนะฮะ อ่ามี ซ่อนได้ด้วยเนาะซ่อนอันไฮซ่อนทำไมก็ไม่แน่ใจ กำแพงมันดูไม่ค่อยเห็นอ่าอันนี้เนาะ เปิดประตูได้เอ้ยมันต้องรีบเข้าไปเสียบนะครับเดี๋ยวเขาจะยิงเราไม่ได้ไม่ได้เก็บปืนได้ไหมอะไม่ได้เนาะ เก็บปืนก็ไม่ได้นะครับ โถ่อ่า พุชบาเรลอ๋อเข้าไปครับดึงเข้าไป อ่าฮะเดี๋ยวก่อนขึ้นไปเก็บของก่อนแล้วกัน เก็บอาวุธปืน เอ็ม สิบหก Rifle แล้วก็กดขวา เล็งอ๋อ แล้วอันนี้ก็ เราจะจุดแบบว่าจากพื้นก็ได้เนาะแบบว่าถ้าไม่อยากเปลืองกระสุนเพราะว่ามันมีแค่ห้านัดนะครับก่อนจะต้องเปลี่ยนเออ ผมว่าเสียงมันดังไปหน่อย ประมาณนี้น่าจะได้นะครับเอ่อระเบิดไปแล้วเหมือนว่ามันจะทะลุกำแพงด้วยเนาะระเบิดเนี่ย แต่ว่ากำแพงยังไม่พังนะฮะ ส่งไปแค่ shock wave แล้วคนก็ตายประมาณนั้น Weapon Swap โอเค ใช้เมาส์นะครับ โอเค กดลิฟต์ด้วย reload กระสุน จัดไป อันนี้ก็ไม่มีอะไร เปิดไฟได้ด้วยนะครับ อันนี้ กดซ้ายเพื่อเคาะประตูเนาะ โอเค ฮัลโหล เตรียมมีดแบบเออผมไม่มีดินสอแต่ว่าวันนี้จะมีมีดนะครับ อ่า เหมือนว่า เป็นยังไงอะตอนตายแล้วศัตรูมีไฟฟ้านะครับ เป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าไซบอร์กนะ double jump เป็นแล้วครับ เป็นแล้ว เอ่อ to the moon อะไรวะ อ๋อ อ่า เหมือนเป็นเลเซอร์เขาบอกให้หลบหลังนี้ได้นะ โอเค เลเซอร์มันพุ่งจากข้างบนหลบในกล่องทำไมพ้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก่อน ของก่อนครับ เก้ามม Silence ที่ ลงนะ กดเลื่อนลงไปอ่ะตายโดนช็อต เฮ้ย ลงขึ้นไป ลงมาก่อน โอเค โอเค อือเอ้าลืมเปลี่ยนแม็กเลยครับเมื่อกี้เขาลืมแบบว่า ที่มันลำกล้องนะใช่ไหมว่าเขาเรียกอะไรวะ กดระเบิดเหรอครับ อืมอืมผมจะตายด้วยไหมอ่ะ อ่าเกมนี้ไม่แน่ใจว่าระเบิดมันแรงแค่ไหนนะครับแบบว่า มีแอบนะ ถ้ากล้องมันเห็นเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าอันนี้เหลือแค่สองนัดแล้วเนาะเปลี่ยนปืนแล้วกัน อันนี้ยิงทิ้งได้เอาปืนนี้ไปก่อนอ่าอ่า silencer เก็บไปครับ อืมอืม เนี่ยตอนตายแล้วศัตรูมีไฟฟ้านะครับ น่าจะเป็นหุ่นยนต์แน่เลย กด E เพื่อทำลาย โอเค ใช้ขวานแทนมีดได้ไหม แต่มีดเราปาได้นะครับ กดขวา แต่ขวานมันปาไม่ได้ กระสุนก็ใกล้หมดเอาเปลี่ยนปืนแล้วกัน ไม่ใช้ละมือปืน เออ มันต้องอาวุธระยะประชิดเท่านั้นครับอันนี้ กด E เพื่อเตะได้ เตะทำไม เอ่อ ฮะ มันเป็นกล่องระเบิดนะครับเนี่ย ตรงนี้ หวังว่าจะไม่ไม่โดนตัวเอง อ่า ได้ easy ครับ ทำทำไม เอ่อ บอกมันน่าจะสอนเฉยๆเลย ไปละ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วกันเฮ้ย เออ Mission clear get back to your car on กลับเข้ารถได้เลยนะฮะ อันนี้คืออะไร ปิดไฟได้ไหมฮะ โอ้โห ติด <laughs> แพงข้างบนเลยฮะ กดซ่อนตรงนี้ก็ได้ ซ่อนทำไม อ๋อ บอลอ่า มีซ่อนกุญแจรถไว้เนาะ ก็คือเราจะ ซ่อนอุปกรณ์ไว้ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ในตู้ชั้นบ้างละ ใน ตู้กดน้ำอะไรอย่างงี้เนาะ กด E เพื่อไปเข้ารถนะครับ ก็ตัวเกมเขียนว่าเป็นประมาณ hybrid roguelite เนาะ น่าจะ มัน roguelite ยังไงก็ไม่แน่ใจนะ ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค อ่า ต้องกดโหลดจากของเดิมนะ ได้ อันนี้น่าจะด่านหนึ่งเหรอ กดมี message เนาะ Altus อาร์ วัน อะไรวะ Welcome to our Altus World R โลกของ Altus you can เอาอาวุธได้จาก various object อ่ะ อาวุธมันจะซ่อนไว้ในที่ต่างๆ งั้นน่าจะต้องเล่นด่านแรกได้แหละเนาะ เหรียญเอาไว้ทำอะไรก็ไม่แน่ใจ record อืม อาวุธ กดโหลดได้ด้วย คืออะไรวะ น่าจะ roguelite แบบนี้เนาะ เก็บของเก็บเหรียญในด่านต่างๆ แล้วก็มาซื้อของอัปเดตอะไรอย่างงี้ไหม We should detail permanent to various weapon not group ก็เหมือนแบบว่า ปลดล็อกแอปซื้อของอะไรเงี้ยนะ ได้ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว โอเค อ๋อ เยอะไหมอ่ะ กด กดได้อะไรขึ้นมา โอเค โอเค กดเลือกได้ไหม เหมือนฟังเสียงเฉยๆเลย น่าจะเป็นว่าอาวุธแต่ละอย่างมี stat อะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะ เสียงมันดังจังวะ มีเปลี่ยนเพลงได้ด้วย อ๋อมีซื้อเพลงด้วยนะครับ ต้องเสียตังค์เหรอครับเนี่ย โอเค มาเล่นด่านแรกเลยกันเนาะเสียเวลานะครับ อ่า นี่คืออะไรเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง take out น่าจะนี่คือจำนวนด่านของ chapter แรกอย่างนี้ป่ะ คิดว่าประมาณนั้นเนาะ ต้องกดอะไรต่อ ไม่เป็นละอ่า อ๋อ กดตรงนี้ ได้เลย นี่คือรถของเราครับ ออฟวอร์มแบบวอร์มแบบ กระโดดสองชั้นได้ไหมเกาะได้ไหมไม่ได้นะสูงไปโอเค รอศัตรูเดินไปก่อนครับ กดเคาะด้วยครับ ตา ของมี pistol กับ silencer โอเค silencer ละกัน หมดแล้วอ่ะปืน อ่า reload แล้วกันนะครับโอเค อ่าเคาะเคาะมาตัวเดียวมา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 เอามาเร็วมาเร็วเปิดประตู เออนั่นนะครับ นั่นนะครับจัดไว้ฮะ อันนี้เดี๋ยวรอศัตรูเดินไปทางนี้เนาะ อ่ะแบบเงียบเออไม่มีใครรู้นะครับ จิ้ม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  ปิดประตูด้วยเดี๋ยวคนอื่นเห็นไม่ได้ อันนี้ มีขวานเนาะโอเค เดินไปโอ้ยอ๋อระยะประชิดไม่ได้แบบนี้เองเหรอครับ เออ เอ้ามีดคือปลาทีเดียวก็คือจบเลยครับ ว่า อาวุธหมดอ่ะทำไงดีอ่ะ อาวุธมันหมดนะครับ อ่าฮะตัวนี้ก็ยิงสองนัดไม่ตายซะด้วย ผมไม่มีมีด อื้ออื้อโอ้ยเกือบไปมันน่าจะได้ยินเสียงนะครับเมื่อกี้ ปืนไม่มี silencer โอเค อ๋อถ้ายิงหัวน่าจะนัดเดียวตายโอเคครับ มันก็เล็งยากอยู่นะ เอ่อ burst rifle อ่า shotgun แล้วกัน สามนัดเองเหรอ โอ้อะไรวะ อันนี้คือปีนไปไหนอะ บนฟ้าเหรอครับ เพื่อจะมีอะไรซ่อนอยู่ ดูแป๊บ อ๋อถ้าเรา อ๋อยิ่งไกลก็อาจจะไม่โดนอะไรอย่างนี้นะฮะ มีของไหมไม่มีนะโอเค เดี๋ยวรอศัตรูมาใกล้ๆกันเนาะน่าจะยิงนัดเดียวสองนัดน่าจะตายแล้ว ใกล้กว่านี้ครับ ก็โอ้ยไอ้ มันเปิดประตู ไม่ได้ว่ะ เปลี่ยนแผน จัดการตัวนี้แทนละกัน เออ แบบนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ อ่า เหรียญเนาะ ได้เท่าไหร่อ่ะ หกเหรียญแล้วครับ หก น้อยจัง อือ ยิง ยิงไฟได้ด้วยนะ ถ้าถ้ายิงโดนอ่ะ ศัตรูระยะประชิดนี่มันว่า โหดร้ายเกินไปนะ เราต้องการดีๆ ยังไม่ชินเท่าไหร่ อันนี้ก็แค่นี้ครับ หนึ่งด่านได้มาหกเหรียญ สามนาทีตายไปสี่ครั้ง โอเค มีแรงด้วยเว้ย ไว้ทำอะไรก็ไม่แน่ใจ อ๋อ นี่ต้องเล่นไปเรื่อยๆเพื่อปลดล็อกเนาะ ตอนแรกเป็นสิบห้า โอเค Blow up a barrel โอเค สอนการ Automatic detonation in five seconds ปั๊บปั๊บ หรือว่ายิงมันด้วยปืนประมาณนี้ผ่านไปแล้ว เอส เอส Human Dream โอเค ชุบชุบ อือปิดไฟแป๊บ เดี๋ยวเขาจะเห็น เอ่อ silencer ละกัน สี่นัด มาเร็ว มานี่ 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 เฮ้เขาไม่เดินมานะครับ มาเร็ว เออ เอ้า มา เออ เว้ย มันก็ค่อนข้างจะก็จะยาก อืม ยิงทิ้งเลยแล้วกัน ยิงก็รีโหลดเลยครับ โอ้ย มันตายง่ายไปเลยครับเนี่ย มันไม่มีหลบหรืออะไรเนาะ ก็คือถ้าโดนยิงตายก็คือตายเลยนะครับ เล็งหัวแป๊บ โอ้ย แม่ อาวุธมันไม่พอดิ อันนี้มีขวานเนาะ เราน่าจะปามีดได้ โอเค ปืนไซเรนละกัน เดี๋ยวตัวนี้ปามีดไปแล้วกันครับ แล้วก็ อื้อ น่าจะตาย แต่ตัวใช้มีดเนี่ยเราไม่อยากเข้าไปประชิด เราลองเข้าไปข้างบนก่อนแล้วกันเนาะ Don't push barrel อ๋อ ตัวนี้ใช้ขวาน เออ สับไปเลยแล้วกัน ถ้าเราไปลงไปตรงนี้มันจะได้อะไรป่าวะ To the moon โอเค ได้สามสิบหกเหรียญนะฮะ อันนี้รีโหลดก็ โอเค เดินซ้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เปิดจากข้างนอกได้ โอเคครับ ยาก จะกดขึ้นไปข้างบนนะฮะแต่ว่าไม่ได้อ๋อเรายิ่งตายบ่อยๆเรามีเสื้อเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับเริ่มถอดเสื้อทนไม่ไหวแล้ว ไอ้ ยากไปกะ ยากไปนะครับเนี่ย อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อตัวนี้มันหนาไปใช้วุธประชิดไม่ได้โอเค ต้องเรียนรู้เหรอวะเนี่ย อืม อ่ะ อันนี้น่าจะเก็บได้นะไม่รู้ว่าเก็บได้ทำไม <laughs> กระสุนหมด ไม่เอา ขี้เกียจเล่นมาอีกรอบนะฮะโอเคอันนี้คืออะไรเก็บแป๊บอ๋อที่หลบมีระเบิดด้วยโอเค ไม่มีอาวุธประชิดเหรอครับ โอเคเหลือนัดเดียวละเปลี่ยนเลยแล้วกัน นี่คือขึ้นลิฟต์ไปไหนอะ ลงได้ไหมไม่ได้ขึ้นบน อาวาร์ปไปเลยนะ ไม่ทัน ไม่ยากอยู่อ่ะอืม เอาละดีๆแหละผมว่านะ ไม่เกินความสามารถเราไปได้ อืม reload มันไม่ได้หรอกเว้ยเราไม่ต้องรีบไปได้นะตอนนี้มัน reload อยู่อ่า ได้อยู่วะเอาวะ เอาวะ เออตึ๊บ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  เกือบตายไปแล้วไงล่ะ ปาระเบิดใส่ยังใจเย็นนะฮะเมื่อกี้อ่าเก็บเหรียญสามสิบสามเหรียญโอเคครับ ผมว่าตัว อยู่บนลิฟต์นี่สู้ไม่ไหวเนาะโอเค ค่อยๆเก็บแล้วกัน อันนี้ยัง reload ได้อยู่โอเคครับ เราขึ้นไปข้างบนแล้วก็ผลักบาเรลลงมาข้างล่างน่าจะได้ เออยิงไม่ค่อยจะโดนว่ะ ปัดไรเฟิลโอเค อ๋อเอ้า มีระเบิดไหมอะระเบิดอยู่ไหนอยากจะปาระเบิดเข้าไปข้างในนะฮะ จะได้นะ ระเบิดผมอยู่ไหนวะ หาแป๊บหาแป๊บหาแป๊บอันนี้ขวานไม่ไม่มีนะ ระเบิดจะไปทิ้งไหนเนี่ย เออเหมือนว่าจะทิ้งตรงไหนวะ หรือไม่มีได้เก็บ หรือยังไง ตัวนี้ก่อนละกัน อืม หนวกหูมันบ้าง แล้วก็ผักอันนี้นะครับ ได้เหรอ จุดระเบิดแบบ ก็ไม่เหมือนจะมีใครตาย โอเค reload เปิดแป๊บ แล้วก็น่าจะต้องขึ้นแบบว่า ขึ้นลิฟต์ไปเลยเนาะ แล้วก็ยิงด้วยอันนี้แล้วกัน ใช้ปืนยิงไป ว้าเกือบตาย กระสุนจะหมดเอา เออเกมนี้มันต้องคำนวณกระสุนดีๆนะครับเนี่ย จัดไปผ่านไปแล้ว หกด่านสิบสองคิวเรท headshot เอ่อแรงก็น่าจะไม่ ได้เออยู่เหรอ ตายไปตั้งเก้าดอกฮะ โอเค เอาไปหกแล้ว โอเค ดูดิปลดล็อกอะไรอีก Secret Area เอ่อด่านถัดๆไปจะมี Secret Area อยู่ก็ช่วยได้เยอะก็คือมันอยู่ตรงไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคนะครับ และปิกกล้า อ๋อฮะ อันนี้คือ ต้องแอบในถังแน่แน่ๆเลย หุ่นยนต์หมาหมา เออซาเรนเอาไปแล้ว จิ้ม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 อ่าสตาร์บอรี่น่าจะเป็น Secret Area ที่เขาพูดถึงเนาะ กราเนต จัดไป เก็บไว้ดีก่อนฮะ น่าจะยังไม่ต้องใช้ อันนี้ไงล่ะ Secret Area อ๋อ ถ้าเราระเบิดตรงนี้น่าจะห้าวิเดี๋ยวดูแล้วกันนะ น่าจะเดินไปถึงแล้วแหละ อ๋อโอเค อันนี้ซ่อนอะไรไว้เนี่ยเนี่ยยูซี่เหรอครับ Pistol เอส เอ็ม จี เอายูซี่ยูซี่แล้วกัน Easy สุดหมด แต่ปืนมันแรงใช้ได้อยู่นะ ถึงจะยิงไม่ค่อยโดนก็เถอะนะ ปิดไปแป๊บ เอาอยู่คนเดียวก็ก็ก็เสร็จดิ เอ่อ สามมมรีวอลเวอร์โอเค อืม แต่เราก็จะใช้มีดนะครับ ของดี ของโปรด นะฮะ เอ้ย มีคนอยู่ในนี้ด้วยเหรอ เอ้า เมื่อกี้กดปามีด ไม่น่ากดเล็งเลยครับเมื่อกี้ ไปไหนไปไหนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ได้ครับได้อยู่ เล็งดีๆแป๊บ เออระเบิดเก็บไปก่อน เอ้า แหม มัน มันลำบากอย่างไรครับแบบว่า อาวุธมันเก็บได้สองชิ้น มันต้องมานั่งดูดีๆว่าเราทิ้งอะไรไปหรือเปล่าเนาะ เพลนแบบว่าเจ็บปวดว่ะ เอ๊ะ เก็บเฉยๆไม่ได้หรอเก็บ อืมเสื้อเริ่มขาดครับตอนนี้ เริ่มหงุดหงิดละแหม ไม่เอายังเอาเอามีดอยู่ โอเค อ่าประมาณนี้น่าจะขึ้นมาละ เดินเร็วเลยแล้วกันเอาเหลือสี่แล้วกัน ให้มันขึ้นไปก่อนแล้วกันเนาะอืม ได้ปะ อันนี้หมากำลัง วิ่งผ่านเลยครับ ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเฮ้ย หมามันดมกลิ่นเราได้ด้วยเหรอ อ่าผมว่าประมาณนี้ ถ้าเราระเบิดไม่โดนน้องหมาเนี่ยนะเราน่าจะลำบาก อ่าแบบนี้น่าจะดีนะครับน่าจะใช้ได้อยู่ อันนี้ล็อกอยู่เนาะต้องเปิดจากข้างนอกโอเค เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อนนะไปทางทีละด้านแล้วกันนะครับ จิโมย ไม่มีปืนหน่อยนะ อ่าไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว ได้เลย ระเบิดอะแต่ว่ายั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปตอนเขาหันหลังแล้วกันเนาะดูว่าสี่นัดนี่มันจะพอ หรือเปล่านะครับ อ่ายิงหัวสองนัดน่าจะตายโอเค อ่าตาย มาจากไหนวะ เหลือนัดเดียวแล้วอะ มันจากตรงนี้เหรอ ไม่เอา ไปก่อน ไม่มีของ เอาเหรอ เอาเหรอ ปามีดก็ได้หมดแล้วครับอาวุธต้อง reload ละหาตรงไหนดีเด็ด มันหมดแล้วนะ อ่าเปียโนนี่เหมือนจะมี เอ่อพิสตอนนี้แล้วกันเนาะกระสุนเยอะดี เก้ามมนะครับ เราปาทิ้งได้ป่ะเนี่ยปืนเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ อ้ายเกือบไปเมื่อกี้ต้องเปลี่ยนปืนก่อน เกมนี้มันตายง่ายอยู่นะ อืม อ่า บัตรไรเฟิลแล้วกันโอเค เหลือตรงไหนอีกอะลงไปแป๊บนะเหลือตรงนี้เนาะ เปลี่ยนปืนครับต้องดูดีๆแล้วก็ ยิงโว้ยอ๋อต้องกดช้างซะด้วยโอเค reload อันนี้เอาเก็บไว้ก่อนออกออกก่อนออกก่อนออกก่อน ใจเย็นใจเย็น มันจะขึ้นมาแน่เลย อือ easy easy นี่คือดมมือนี่เนาะแปดสิบเก้าเหรียญโอเคน่าจะซื้ออะไรได้บ้างแล้วนะ เหมือนจะมีเหมือนจะมีนะ โอเค <sighs> ตายไปห้าครั้งนะครับ headshot หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แรงนี่นับจากอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ สัตว์ไป ร้อยเหรียญปลดล็อกอะไรได้บ้างอะ record อ่ายังไม่มาเนาะ Achievement Bonus Stage ไม่มีอะ เอาไปเปลี่ยนเพลงได้ยังไงบ้างครับ ฟังไม่ได้ด้วย โอเค อ้าวกดโหลดไปแล้วอะ A Hero on Sunset โอเค ได้ปะ อ๋อ ไม่ตืดตืดเลยครับ ตรงนี้น่าจะตืดตืดกว่า โอเค There are various search right ก็คือถ้าปิดประตูไว้จะปลอดภัย โอเคนะโอเค อีกสักด่านหนึ่งแล้วกันด่านสุดท้ายเนาะเลนนี่เดย์โอเค จะเล่นประมาณนี้นะครับ ดูแป๊บ จิ้ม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  อันนี้อ่าถ้าไม่เปิดประตูก็น่าจะไม่โดนอะไร มีก็พุ่งไกลอยู่เหมือนกันนะ ลงมานี่นะฮะไม่ค่อยมีอาวุธอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวเอานี่แล้วกัน อือเอ้าแล้วจะสู้ไงต้องปามีดใส่ มันโหดร้ายเกินไปว่ะ ไม่ได้เลยครับ ไม่มีปืนใช้นะฮะ อ๋อมาชินกัน ดูสิ Come on ขึ้นมา แบบนี้แหละครับ ได้เลยครับ มีของไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีเนาะโอเค ดูครับ เผื่อมีที่รับซ่อนอยู่ เฮ้ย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 ประตูเปิดเองครับ โอเค มอน Come on come on อ่า ประตูบางอันก็เปิดเองนะ บางอันก็ต้องกดเปิดนะฮะ ไม่แน่ใจ กรเนต ถือไว้ก่อนแล้วกัน ปากกา ไม่ใช้และประชงประชิด เปิดเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องขึ้นไปเนาะ โอเค ขอเปลี่ยนสกาก่อนแล้วกัน โอเค กระสุนก็จะหมด เดี๋ยวไปยิงตรงนี้ก่อน ลงไปข้างล่างครับ กระสุนหมด แหมเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนต้องไปหาว่าไอ้ มี เหรียญอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ไงเหรียญ จบแล้วว่ะตอนนี้นะ อ่า น่าจะได้เกรดแค่ บี นะครับ น่าจะความแม่นยำไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวว่าถือว่านะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ FAKE SIGNALS นะครับ เกม demo อยู่ใน Steam ก็ไปลองกดเล่นกันดูกันได้นะ วันนี้ก็แค่นี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน กดกดครับผม